แม่ชีสูตรแม่ชีก็แม่นเหมือนกันเนาะ
ผู้แม่นนะครับ สูตร สูตรแม่ชีครับผม แม่ชีไปไหนมาครับผม ลูกขออนุญาตถามนะครับ
ไปเดินจงกรมหน้าโบสถ์มานั่งสมาธิปู่พระคุโต
โอ
แล้วก็ไปนั่งสมาธิปู่เทวดา
้ ครับ
จ้ะแล้วก็ไปนั่งตรงนั้นน่ะเราเราคิดว่าเราแผ่เมตตาให้วิญญาณได้เพราะว่าธาตุผีนี่มันเยอะตรงนั้นน่ะ
ครับ ผีมานั่งคุย
เราไปอยู่คนเดียวนะเพราะว่าวิญญาณเขามาขอเนี่ยโอ้โหหลับอย่างนี้เลย
อืม
ชีก็ทนเอาทีทนดู
เห็น เห็นเหรอครับแม่ชีครับ
เห็นมากเลยมากเลยอยู่นี่ก็เยอะชีอยู่คนเดียวนี่เยอะมากเลยถ้าว่าปีนี้น่ะชีสวดมนต์มากภาวภาวนามากทีนี้ก็มีพระมาอยู่หลวงปู่ท่านก็ไปอยู่ถ้ำใช่ไหม
โอ้ ครับ
หลวงปู่เคยขู่สีว่าอ๋อมึงอยู่ไหนก็อยู่ได้แต่ทางนี้อยู่ไม่ได้เราอยู่ได้ปู่จะอยู่ให้ปู่อยู่ซีบอกว่างี้
อืม
พอออกพรรษาแล้วซีก็ไปปฏิวาสวัดโน้นวัดนี้วัดโน้นวัดนี้ไปเยอะ
ครับ
ไปหลายวัดมากเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็เดินธุดงค์ด้วยเดินธุดงค์รวมกับแม่ชีทศพร
อ
แม่ปู่จืรัญนะคะอ่า
ม ครับ
ไป
แล้ว
แล้ว
งานปู่สมทบ
ที่แม่ชีอยากได้แม่ชีว่าอะไรนะอยากได้ผ้า
อยากได้ผ้าชีสักสามชุด
เออหนูไม่เข้าใจ
อ
จ้ะ
อ่า
ื
เอาเอาเพราะว่าชีจะเปลี่ยนเอาเป็นรัตนตรัยใหม่ขึ้นมาไตรคม
ม
จ้ะ
นะคะอ่าเพราะว่าชีจดทะเบียนรัตนตรัยอยู่นะคะ
จ้ะ
ครับ
คนนี้จดอยู่นะคะจดรัตนตรัยอยู่
จ้ะ
ก็คือว่า
จะเอากี่ชุดนะคะ
จะเอากี่ชุดครับ
เอาสามชุดของชีนะ
โอ
อ
เอาของชีแล้วไม่ไม่ไม่
้
ืม
ไม่ต้องว่าเปลืองนะอันนี้ถ้าเราได้มาสามชุดนี่นะเรา
จ้ะ จ้ะ
ครับ
มาพัฒนาให้เต็มที่เนี่ย
อืม
อืม เอาแม่ชีรับสายก่อนก็ได้ครับ
เรา
อ๋อ ตอนนี้แม่อยากได้ชุดใช่ไหมครับแม่
อยากได้ชุดขาวแม่ชีทศพรอ๋ออ๋ออ๋อรัตนพร
ครับ ครับผม
จ้ะ
รัตนพรเป็นผ้าแล้วก็เป็นผ้าถุงแล้วก็เป็นเชือกนะคะแค่นี้แหละเอาเอาเบอร์นี้เอาเบอร์นี้เนี่ยเนี่ยผ้าก็เบอร์นี้
โอ้ ไซส์ไหนครับแม่
เนี่ยเอาเบอร์นี้นะคะเนี่ยเอาเบอร์นี้ผ้าก็แล้วก็เสื้อเออเบอร์
เบอร์ L
L แล้วก็เสื้อกับเบอร์อะไรก็ไม่รู้นะอยู่เนี่ย
ครับผม
เพราะว่ามีสามตัวเขาขอชีไปบูชาสองตัวแล้วชีก็มีตัวเดียวแล้วก็ซักเช้าเย็นมันก็ใส่เปียกๆนั่งสมาธิ <laughs> อยากมีตัวเดียวค่ะมีตัวเดียวใส่ทั้งปีทั้งชาติเลยซักตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นชีก็ใส่สวดมนต์ภาวนามันก็แห้งเองแห้งในตัวเรา
อ๋อมี มีตัวเดียวนี่แหละครับแม่ชี ครับ
ซักแล้วนุ่งเลยตอนนี้
นะคะ ผ้าถุงนี่ก็เอ่อเวลาเขามาขอนี่ชีก็ให้แต่ว่ามันใส่ไปอะไรมันก็เปื้อนเนาะแล้วก็ของเปื้อนเขาพ่อไม่ว่านะคะคนแก่ๆเขามาบวชพราหมณ์แต่ไม่ล่ะบางทีเขาไม่มีเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
โอ้
ชีก็ต้องเอาให้เขา
เอาสายบุญใครอยากจะ
อ่า
อืมถวายชุด
ถวาย
นั่นแหละ
ชุดแม่ชีก็สามารถทักหาคุณแม่ได้
เนาะ
อ่า
นะครับเนาะ
จ้า
ครับ
เพราะว่าคนมาบวชพราหมณ์อะไรเนี่ยเขาไม่มีเนาะแม่ไม่มีเสื้อผ้าใส่เขาบอกว่างี้เอาถอดให้เลยอย่างเงี้ยนะ
อื
แม่ชี
เอาสินะ
ม
มีอะไรติดต่อแม่ชีได้ไหมครับผม
ก็ มีติดต่ออะไร
เบอร์อย่างงี้ได้ไหมครับ ให้เอฟ
ก็ได้ค่ะเบอร์ซีก็อยู่นี่นะให้ให้ให้น้องไปแล้วอ่ะเห็นไหม
ซีโทรหาได้ไหม?
ให้น้องไปแล้ว
อ๋อ เออค่ะค่ะ
สามสองอ่ะ
จ้าจ้า
อืม
อัน
อ้าว ไงก็ทักมาเนาะ
เดี๋ยวบอกบุญเอฟ ซี เนาะค่ะโทรติดต่อทางช่องก็ได้ค่ะ
อืม แล้วก็ ที่ว่าจะมาถวายปู่อานนท์นี่ก็เป็นผลไม้แล้วก็น้ำแดงมาให้เทวดา
อืม
โอ
อืม
เอามาให้เทวดาผลไม้เทวดาเดี๋ยวจะให้เขาทำความสะอาดให้หน่อยนะคะตรง
้
อืม
นี้เมื่อก่อนนี่เขาได้เยอะนะแปดเก้านะ
หือ
โอ้เขาได้กี่แสนตรงเนี้ย
ตรงนี้นะ โอ้เขาได้เยอะเลยหลายแสนเลย
โอ้ อยู่เนี่ยเหรอครับแม่ชี
อยู่นี่แหละเขาได้เยอะเนี่ยไหเนี่ยเข้ามาเนี่ยแล้วก็เขามาถวายเนี่ยเขาได้หลายแสนหลายล้านเลยทำเนี่ยไหเนี่ย
โอ้ ป๊าดเขาคือได้หลายแต่
ป๊าด
อ๋อแปดเก้าเนี่ยเขาได้เยอะอ๋อเขา
บัดเฮาคือบ่ได้นำหมู่
เขา
ได้
โอ้ยอยากได้นำเด้
เขาเขาขอยังไงครับ
อ๋อ
ทำไมเขาได้หลายแสนหลายล้านครับแม่ชี
อันอันนี้เราต้องซื้อผลไม้เก้าอย่างมา
ครับ
แล้วก็ชุดขาวของชีด้วยแล้วก็ที่จะเปลี่ยนเป็นเอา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 ไตรคมขึ้น
อืม
ครับ
เพราะว่าชีได้ห่มผ้าขาวตรงนั้นใหม่แล้วไตรคมมันจะขึ้นเยอะอ่าการ
ค่ะ
อืม
ปฏิบัติชีเนี่ยมันจะแจ่มใสแล้ว มันจะได้ แม่คนนั้นน่ะแม่บุญน่ะงวดงวดที่แล้วนะ
ครับ
แปดสองห้าหรืออะไรนี่แหละฉันให้ซื้อพันคูณพัน
โอ้
ป้
เขายังไม่เอาเลย
โอ้
า
อ่ะเขาเอา
สามตัวเลยเหรอแม่ชี
สามตัวเลยนะฉันให้นะผมบอกว่าอยู่ในความฝันเนี่ยแม่แม่เจ้าแม่เนี่ยอยู่ในความฝันว่าซื้อพันคูณพันเลยนะเขาไม่ฟังฉันพอ
ตัวไหนครับ?
เอ่อห้าสอง
แปดสอง
ฮะ
ห้าสองแปดห้าสอง
ห้า
แปดห้าสอง
จ้ะป่านนี้นี่เขาก็ซื้อโต๊ะได้ถูกเอ่อ ยี่ห้าแต่เขาไม่เอาคูณพันค่ะคูณพันเขาได้เยอะแยะเลยนะเขาไม่อดเลยเงินอ่ะ
โอ
ว้า
อ่า
้
ทีนี้งวดนี้ซีก็โน้ตไว้อยู่จะเอาไหมจะเอาลงมาให้ อืม
เดี๋ยวนะอันแม่ชี
นะ งวดนี้ก็ไม่หลายตัวนะ
ป๊าด
แม่ชีให้เขาซื้อเท่าไหร่นะคะ
หืม
ให้เขาซื้อเท่าไหร่นะเขา
อ่าคูณพันคูณพัน
โอ
โอ้้
แต่เขาไม่เอาเขาบอกว่าไม่มีตังค์ก็คนรวยแค่นี้แล้วเขาได้อ๋อ
โอ
บารมีเราถึงแค่นี้
้
เราบอกพันคูณพันเราไม่เอา
อืม อืม
อืมเขาเอาได้แค่ยี่สิบห้าบาท
ค่ะโอ
อ
อืม้
ยเนาะ
โต๊ะอย่าง
ืม
บารมี
เดียว
แปดห้าสอง
เขาเนาะ
เหรอครับแม่ชี
แปดห้าสองสามตัวเลย
โอ
อ๋อ
โอ้ยคนหัวลุก
้
ฉันก็บอกว่าแม่แม่ซื้อพันคูณพันนะ ได้ยี่สิบห้าบาทเขาเอา
โอ
งวด้นี้ทำได้
อืม อืม
ทำได้แล้วใช่ไหม
แต่ทำได้แล้วมันอยู่ในความฝันเดี๋ยวเอามาให้นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
อืมเดี๋ยวไปให้
โอ้ยคนหัวลุก
ป๊าดเดี๋ยวแม่ชีไป
เราไม่ทิ้ง
บอก
เอามาให้
กันอยู่แล้ว
เขาพันคูณพันเลยอ่ะ
นะครับ ป๊าด
พันคูณพันแต่ว่าเขาไม่เอาอ่ะเขาเอายี่สิบ
ตะสะอ่อนแท้
นี่นะครับเอฟ
ห้าบาท
ซี ครับผม
แต่เขาเอาแค่นั้นเราทำไงเนาะ
โอ้แม่ชีมาขออยู่ตรงนี้นะครับ
พูดเขาก็ซีเรียส
อืม
อืม
เอาพี่น้องผู้ใด
นะแม่
นี่ขนลุกเลยเนาะ
จะ
คนหัวลุกยาว
จะถวาย
เออ
ยาวเลย
ชุดแม่ชีเนาะชุดขาวมันบอ
ครับ ชุดขาวนะครับผม
ค่ะติดต่อทางซองได้เด้อค่ะ add ไลน์มาได้ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่เนาะค่ะ
ครับ
ติดต่อทางช่องแอดมินต่าง
ความจำจำได้
คุณแม่จดไว้เลยเหรอครับผม?
เอาในความฝันนี่แหละ
เอาในความฝันเลย
เจ้าแม่เจ้าแม่ไปให้
เจ้าแม่ไปให้เหรอครับ?
อ๋อ
อืม
โอ
หก้เจ็ดแปด
หือ
หกเจ็ดแปด
เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตจดก่อนนะคุณแม่นะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาในนี้จบเลย
ขอจดดีกว่าค่ะโอเค
ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราคุยกันก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวให้ทีมงานจดก่อนนะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ก็คืองวดที่แล้วเนี่ยไปบอกเขาคือ แปดห้าสอง
งวดที่แล้วนี่มีฝันเห็นเทวดามาห้าใช่ไหม
ไม่ไม่บอกแอดมินมั่งเนาะ
ครับ
ก็บอกก็บอกคุณแล้วว่าเทวดาสองสองเนาะหายไปใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก็เหลืออยู่ห้าเหมือนเดิม
อืม
อ่ะก็มีสองอ๋อสองขึ้นมาต่อน่ะ
ครับ
อ่ะก็บอกแล้วไงเนาะ
ค่ะ
อืม
แปดห้าสอง ตรง ๆ เลย
จ้ะตรงๆเลย
โอ
เพราะว่าวันนั้นบอกแม่บุญ
้ ครับ
บอกแม่บุญว่าซื้อพันคูณพันนะ
พันคูณพัน
เขาบอกได้แต่คนรวยละแม่จะซื้อพอซื้อได้เขาซื้อได้แค่ยี่สิบห้าบาทได้โต๊ดอย่างเดียว
โอ้โฮ
เดี๋ยวโตนมากเลยเพราะว่าอยากให้เขามีเงินเนาะ
ครับ
สิอยากให้เขามีเงินอยากให้ใช้จ่อยอะไรอ่ะมันเขาเป็นหนี้เป็นสินอะไรจะได้ช่วยปู่ได้บางทีไปบิณฑบาตเนี่ย
ครับ
เนนก็ไม่มีรถจะไปแล้วก็รถคันเดียวนี่บางทีซีก็เดินไปถึงโน่นบางทีก็เดินไปทางนี้ไปกับแม่ซีสองคนอ่ะซีไปขึ้นรถอ่ะมันพาล้มอ่ะมันพาไปแล้ว
อืม
อื้อฮือ
เราก็เลยคิดว่าเออฉันเข็ดแล้วล่ะ <laughs> ฉันเข็ดแล้วขี่รถระวังเลยบอกว่าเมื่อเช้านี่เขาบอกว่าไม่มีน้ำมัน
ครับ
อ๋อทำยังไงไม่มีน้ำมันอ่าก็ขี่รถเอ่อพอรถคันหนึ่งก็ไปซ่อมอยู่เนาะปู่เขาว่าจะเข็นฟืนนั่นแหละ
ครับ
ปู่เขาเข็นฟืนนี่รถมันไหม้
อืม
พี่เข็นได้เพียงคนเดียวเก็บได้เพียงคนเดียวซีก็ไปกราบว่าปู่อ่าไปเก็บฟืนมาไม่ได้ก็บางทีก็บางคนก็โทรศัพท์เสียอย่างเงี้ยบางคนก็ไฟไหม้รถอย่างเงี้ยอ่าคล้ายๆว่าอันนี้มันเป็นหนองใหญ่นะคนอย่างอื่นยังยืมได้แต่ว่ายืมมาลงอย่างนี้มันยืมไม่ได้เลยแค่พันคูณพันนะ
ครับ
แปดสองห้าน่ะโอ้ใช่ไหม
ซีพูดเนี่ยค่ะ เขาถูกสามตัวเลย
โอ
ซีบอกเขาที
อืม
้
แรกเขาบอกว่าเออเอาพันคูณพันเลยนะ
อืม
มีแต่คนรวยแค่นั้นจะเอาได้เขาบอกว่างี้
โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
อุ้ยเราไม่รวยเราก็เอาได้แค่เงิน